เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พวกท่านรู้จักอาจารย์ของอี้ฉือหงมิใช่หรือ พิษซินกู่เป็นสิ่งที่เขาปรุงออกมา พิษซินกู่ เหรินยี่ตื่นตะลึง เขาและอี้ฉือหงเคยไปที่แคว้นเป่ยม่อตอนที่อี้ฉือหงและมู่อิงซีร่วมมือกันรักษาพ่อของชูจิ้ง เขาเองก็อยู่ด้วย เป็นธรรมดาที่จะรู้จักพิษซินกู และเขาเองก็รู้จักอี้ฉือหง ว่ามีความเป็นไปได้อย่างสูง ที่พิษซินกู่นี้จะเป็นหมอผีที่เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา เพียงแต่เขาคาดไม่ถึงว่าอาการป่วยของฮองเฮาจะเกิดจากพิษซินกู่เช่นกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ ฐานะของอาจารย์อี้ฉือหงก็แน่ชัดแล้ว เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเขาร่วมมือกับคนเหล่านั้น ปิดบังไว้ได้แนบเนียนนัก คิ้วของฉีเหออีขมวดจนแทบจะกลายเป็นปม เขาเป็นคนศึกษาค้นคว้าและปรุงยา เป็นจริงดังที่คาดเอาไว้ ตาเฒ่าจิ้งจอกเจ้าเล่ห์นั่น อาการของฮองเฮาอยู่ในระยะสุดท้ายของพิษซินกู เวลาผ่านมานานขนาดนี้ หรืออาการในระยะก่อนที่เป็นคนมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนตาย พวกท่านก็ไม่สังเกตเห็น เมื่อหลายเดือนก่อน ฮองเฮาเพิ่งกลับเข้าเมือง ก่อนหน้านี้ไม่รู้ว่าถูกจับขังไว้ที่ใด เหรินยี่ขยับตัวเข้าใกล้นาง กดเสียงต่ำกระซิบบอกที่ข้างหู เกิดเรื่องอะไรขึ้น เจ้าทำแค่รักษาเสด็จแม่ให้หายดี เรื่องอื่นเจ้าไม่จำเป็นต้องยุ่งให้มาก ฉีเหออีเอ่ยขัดจังหวะการพูดคุยของพวกเขา และออกปากห้ามนางไม่ให้แอบสืบข่าวความลับใดจากเหรินยี่ มู่อิงซีเหลือบมองดูเขายิ้มเยือกเย็น นี่เป็นองค์ชายพูดเอง เช่นนั้นรบกวนจำคำที่ท่านพูดในวันนี้ไว้ เอาล่ะ ข้าจะไปซื้อสมุนไพรที่ร้านขายยา นำทางไปเถอะ ตอนนี้ทั้งด้านในและด้านนอกเมือง ร้านขายยาเล็กใหญ่ ซื้อได้เพียงสมุนไพรธรรมดา เครื่องปรุงยาที่ล้ำค่าหายาก ถูกสงวนสิทธิ์ไว้กับเพียงผู้เดียวนานแล้ว เหรินยี่พูดไม่กี่ประโยคก็ดับความหวังของเธอลงไป เคยได้ยินหรือไม่ หากไม่มีวัตถุดิบที่ดี ก็ไม่อาจทำงานได้ ไม่มีสมุนไพร แม้ข้าจะมีวิธีรักษาฮองเฮา ก็ไม่อาจรักษาได้ ฉีเฮ่ออีขมวดคิ้ว ครู่ใหญ่ถึงกล่าว เจ้าเขียนเทียบยาออกมา สมุนไพรที่เจ้าต้องการ ข้าจะให้คนไปจัดหามาให้ เสด็จพี่ หากให้คนเหล่านั้นรู้ หรือจะให้ข้ามองดูเสด็จแม่ถูกทรมาน เพราะพฤติกรรมที่ผิดปกติงั้นหรือ รู้แล้วอย่างไร หากพวกเขาต้องการเอาชีวิตข้า ก็ให้รีบลงมือ อำนาจจะตกอยู่ที่มือใครก็ยังไม่แน่ มู่อิงซีสังเกตเห็นว่าขณะพูดเรื่องนี้ สายตาเขาปรากฏความเย็นชาออกมา ตั้งแต่เมื่อครู่จนถึงตอนนี้ ในคำพูดของพวกเขาที่กล่าวถึงคนเหล่านั้น หากเธอเดาไม่ผิด คงเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังผู้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างไว้ทั้งหมด เสด็จพี่ วางแผนระยะยาว หลายปีที่ผ่านมา หากเกิดเรื่องขึ้นกับท่าน ทั่วทั้งแคว้นเชียงฉีก็ต้องจบสิ้นลงจริงๆ ขออภัย ข้าขอขัดจังหวะ ในเมื่อไม่ต้องการให้ข้ายุ่งมากมาย เช่นนั้นก็รบกวนพวกท่าน อย่าได้สนทนาเรื่องเหล่านี้ต่อหน้าข้า ครั้งหน้าพวกท่านค่อยปรึกษาหารือกันเรื่องนี้ ตอนนี้พวกเรามาคุยเรื่องสมุนไพร ส่วนมากสมุนไพรที่หายาก มักซื้อจากร้านขายยาไม่ได้ แต่ที่หมอผีจะต้องมีทุกสิ่งทุกอย่างแน่ ในเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ให้ข้าไปพบเขา พิษซินกู่เกิดจากน้ำมือหมอผี หากเจ้าจะรักษาเสด็จแม่ของข้า เขาจะยอมให้สมุนไพรกับเจ้าได้อย่างไร คิดสักหน่อย เพื่อชีวิตน้อยๆของเจ้า ทางที่ดีที่สุดอย่าไปพบเขา รวมทั้งอี้ฉือหง หลังฉีเหออีรู้ว่าอาการป่วยของมารดาตนหลีกหนีไม่พ้นฝีมือของหมอผี จึงเปลี่ยนความคิด เขาไม่อยากออกหน้าแทน เพื่อให้หมอผีปล่อยอี้ฉือหงออกมา สิ่งที่เขาจะทำคือห้ามไม่ให้อี้ฉือหงกับมู่อิงซีพบกัน นั่นเป็นเรื่องของข้า เรื่องของท่านคือทำให้ข้าได้พบเขา ส่วนเรื่องสมุนไพร ข้าจะคิดหาวิธีเอง เกี่ยวกับชีวิตน้อยๆของข้า ยิ่งไม่จำเป็นต้องให้องค์ชายมาเป็นกังวล ฉีเหออีเห็นสีหน้าของนาง ที่ปฏิเสธผู้อื่นให้ออกห่างไปไกลเป็นพันลี้ อีกทั้งยังยืนกรานโดยไม่สนใจคำห้ามปรามของเขา ก็จ้องมองนางอยู่พักใหญ่ ก่อนจะส่งเสียงเหอะอย่างไม่พอใจ ตามใจเจ้า พูดจบเขาก็หมุนตัวกำลังจะไป เวลาต่อมาก็ได้ยินนางเอ่ยปากจากทางด้านหลัง ช้าก่อน องค์ชาย บอกข้ามาว่าสิ่งที่เสด็จแม่ของท่านกลัวมากที่สุดคืออะไร เจ้าจะทำอะไร วางใจได้ ข้าสามารถจำคำพูดที่ท่านเคยพูดได้อย่างแม่นยำ รับผิดชอบเพียงแค่การรักษา ดังนั้นทุกสิ่งที่ข้าเอ่ยจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการรักษาเสด็จแม่ของท่านอย่างแน่นอน ฉีเหออีสะอึก น้ำเสียงนางที่ยั่วยุ เหตุใดเขาจะฟังไม่ออก นี่หากนางไม่ได้ยอกย้อนเขา ทั่วทั้งตัวนางจะรู้สึกไม่สบายหรืออย่างไร ของที่เสด็จแม่ข้ากลัวนั้นมีมาก มากที่สุด แต่องค์ชายก็สามารถหามาให้หลากหลาย เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้า รอเมื่อข้าต้องการใช้แล้วจะบอกท่านเอง หวังว่าเมื่อถึงเวลานั้น ท่านจะจัดหามาได้ แน่นอน เมื่อใดที่พบหมอผี ได้สมุนไพร เมื่อนั้นข้าก็จะเริ่มทำการรักษาฮองเฮา ในเมื่อเจ้าไม่กลัวตาย พรุ่งนี้หลังประชุมเช้า ข้าจะพาเจ้าไปพบหมอผี จะใช้ข้ออ้างให้เขามารักษาเสด็จแม่ของข้า ได้ นางเอ่ยรับ เดินผ่านเขาไป โบกมือให้กับทั้งสองคนที่อยู่ด้านหลัง แล้วเดินออกไปข้างนอกโดยตรง ท่าทางมีความเด็ดขาดมากกว่าเขานัก ไปที่ใด สายตาเหรินยี่มองสลับไปมา ระหว่างพวกเขาทั้งสองคน รู้สึกถึงบรรยากาศที่เต็มไปด้วยการฟาดฟัน ระหว่างพวกเขาทั้งคู่ กลับเรือนพัก มู่อิงซี่ มิใช่ว่าท่านจะรักษาอาการป่วยของฮองเฮาหรือ เช่นนั้นมิสู้ท่านกลับจวนองค์ชาย พร้อมกับเสด็จพี่ ต่อไปเสด็จพี่ก็จะได้ไม่ต้องมาที่จวนข้าบ่อยนัก หากเขาเที่ยวไปเที่ยวมาที่จวนของข้าบ่อยๆ จะต้องดึงดูดความสนใจจากคู่อื่นแน่ เมื่อถึงเวลานั้น ผู้ที่ต้องตกที่นั่งลำบากก็คือเขา ประโยคสุดท้ายเหรินยี่กล้าพูดเพียงแค่ในใจ แต่ความหมายของคำพูดนี้ทุกคนต่างเข้าใจ มู่อิงซีหันหน้ากลับไป มองเขาด้วยรอยยิ้มเสแสร้ง ไม่เอ่ยปากสักคำ เดินไปตามทางของตนเองต่อ เหรินยี่สัมผัสถึงประสบการณ์ เชิญเซียนมานั้นง่ายแต่เชิญกลับนั้นยากเข้าให้แล้ว วันรุ่งขึ้น ช่วงเช้าผ่านพ้น ฉีเหออี่มาที่จวนยี่วางเหริน ราวกับนัดตามคาด เมื่อมู่อิงซีก้าวขึ้นนั่งบนรถม้า ก็พบว่าเหรินยี่เองก็นั่งเบียดเสียดอยู่ในนั้น อาศัยบารมีของเสด็จพี่ ในเมืองหลวงนี่ข้าไม่ได้นั่งรถม้ามานานหลายปีแล้ว เหรินยี่บิดขี้เกียจพูดด้วยสีหน้าสบายใจฉีเหออีที่นั่งอยู่ด้านข้างนั่งหลับตานิ่ง คร้านที่จะสนใจคำพูดของเขา มู่อิงซีรู้สึกสงสัยในเรื่องนี้มาโดยตลอด แต่รู้ว่าพวกเขาไม่มีทางบอกเธอแน่ จึงเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจแล้วเลือกที่จะเงียบ เหรินยี่เห็นทั้งสองไม่สนใจตนเอง ชั่วขณะนั้นจึงรู้สึกว่าน่าเบื่อ ทอดถอนใจ คิดถึงช่วงเวลาที่ได้ออกท่องเที่ยวภูเขา เล่นน้ำกับอี้ฉือหงและชูจิ้งเสียจริง รถม้าเคลื่อนผ่านตลาดที่วุ่นวาย เสียงจ๊อกแจ๊กจอแจจากด้านนอกดังลอยเข้ามา มู่อิงซีเลิกผ้าม่านรถขึ้น มองไปด้านนอก ตลาดยังคึกคักและมีคนเดินขวักไขว่ดังเช่นวันที่เหรินยี่พาเธอเข้าเมืองในวันนั้น เสียงร้องตะโกนซื้อขายของดังเซ็งแซ่ ต่างคนต่างที่มา ทันใดนั้นสายตาเธอก็ถูกร่างเล็กร่างหนึ่งที่เดินออกมาจากโรงเตี๊ยมด้วยความรีบร้อนเพราะความตกใจดึงดูด นั่นคือเด็กหญิงคนหนึ่งที่สวมใส่ชุดสวยหรูวิ่งตรงเข้าไปท่ามกลางฝูงชนในตลาดที่คึกคัก ด้วยความร้อนรนและหวาดกลัว นางวิ่งไปยังตรอกซอยเล็กอย่างไม่คิดชีวิต ด้านหลังมีชายรูปร่างสูงใหญ่กลุ่มหนึ่งวิ่งตามมา ฝีเท้าการก้าวเดินของเด็กหญิงไหนเลยจะเร็วไปกว่ากลุ่มชายรูปร่างสูงใหญ่ วิ่งไปได้ไม่ไกล ยังไม่ทันได้เข้าไปในตรอกซอย ก็ถูกหนึ่งในกลุ่มชายร่างใหญ่ดึงคอเสื้อเอาไว้ นางพยายามขืนตัวออกจากมือของชายร่างสูงใหญ่อย่างสุดความสามารถ ชั่วขณะนั้นที่หันหน้ากลับมา มู่อิงซีตกใจจนนิ่งชะงักไป หยุด หยุดรถ เธอไม่คิดอะไรอีก ร้องสั่งให้หยุดรถ เสียงของเธอถึงขั้นเจือความสั่นเทา ยังไม่ทันที่รถม้าจอดนิ่งสนิท เธอก็ผุดลุกขึ้นยืนแล้ว เกิดอะไรขึ้น เหรินยี่ถามอย่างไม่เข้าใจ เลิกผ้าม่านฝั่งนางขึ้น มองออกไปด้านนอก จีเหออีลืมตา มองไปทางนางด้วยความไม่เข้าใจเช่นกัน มู่อิงซีไม่มีเวลาอธิบายกับพวกเขา เมื่อรถม้าจอดนิ่ง เธอก็รีบผลักประตูเปิด แล้วก้าวลงจากรถม้าด้วยความร้อนใจ ฉีเหออีและเหรินยี่ เพียงแค่มองนางก็รู้ว่านี่ผิดปกติ จึงรีบก้าวลงจากรถม้าตามไปทันที มู่อิงซีวิ่งไปทางเด็กหญิงที่ถูกชายร่างสูงใหญ่หิ้วตัวไป มองเห็นได้แต่ไกลว่านางขัดขืนไม่หยุด เสี่ยวหาน มู่อิงซีรู้สึกร้อนใจอยู่ในอก ไม่สนใจสายตาผู้คนรอบข้างที่มองมาด้วยความประหลาดใจ เธอยกชายกระโปรงขึ้น วิ่งฝ่าเข้าไปท่ามกลางกลุ่มคนที่เดินขวักไขว่ในตลาดที่คึกคัก ฉีเหออี่และเหรินยี่มองไปยังเส้นทางที่นางวิ่งไป เห็นกลุ่มคนพวกนั้น ทั้งสองหันมาสบตากัน ต่างมองเห็นความกัดกลุ้มใจในดวงตาของอีกฝ่าย เป็นคนของหมู่บ้านบนภูเขาหยุนเย่ นางคิดจะทำอะไรกันแน่ อยากตายหรือ เหรินยี่ขมวดคิ้ว เสียงพึ่งเบาลงก็เห็นฉีเหออี่วิ่งตามไป ปล่อยข้าลง ข้าไม่กลับไปกับพวกเจ้า ข้าจะไปหาท่านปู่ ระดับการขัดขืนอย่างรุนแรงของเสี่ยวหาน ส่งผลต่อการก้าวเดินของชายร่างสูงใหญ่ ระยะห่างของมู่อิงซีค่อยๆเข้าใกล้พวกเขา คล้ายว่าจะได้ยินเสียงร้องตะโกนแทบขาดใจของนาง เห็นคนเหล่านั้นพาเสี่ยวหานเลี้ยวเข้าไปในตรอก มู่อิงซียิ่งรู้สึกร้อนใจ เธอเดินอ้อมไปทางที่มีผู้คนไม่มาก ขณะกำลังจะตามไป ทันใดนั้นไหล่ก็ถูกคนจับเอาไว้จากทางด้านหลัง เมื่อหันกลับไปจึงเห็นว่าผู้ที่ห้ามเธอไว้ คือใบหน้าที่เย็นชาของฉีเหออี ท่านจะทำอะไร ปล่อยมือ เจ้ารู้หรือไม่ว่าพวกเขาเป็นใคร เขาใช้สายตาเย็นชาจ้องนางเขม็ง ไม่ว่านางจะขัดขืนอย่างไร มือที่จับไหล่นางไว้ยังคงไม่ปล่อยออก ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร ข้าก็ไม่สามารถมองดูเด็กคนนั้น ถูกพวกเขาจับตัวไปได้ มู่อิงซีใช้สายตาเย็นชามองไปที่เขา ปล่อยข้า มิเช่นนั้น อย่าโทษที่ข้าต้องใช้พิษกับท่าน พวกเขาทางฝั่งนี้ดึงดูดสายตาของผู้คนรอบข้างเข้าให้แล้วทว่าเป็นเพราะฐานะของฉีเหออี จึงไม่มีใครกล้าเข้ามามุงดู ทำได้เพียงแค่แอบกระซิบกระซาบ ได้ ในเมื่อเจ้าอยากตาย ข้าก็จะให้เจ้าสมดั่งใจหวัง ฉีเหออีปล่อยมือออก เวลาต่อมาก็เห็นมู่อิงซีวิ่งเข้าไปในตรอก ส่วนเขาเพียงใช้สายตาเย็นชามองตามหลังนางไป เหรินยี่วิ่งตามมา เห็นเขายืนนิ่งไม่ขยับ ปล่อยให้มู่อิงซีวิ่งเข้าไปในตรอกก็เอ่ยอย่างร้อนรน ทำไมท่านไม่ห้ามนางไว้ คนเหล่านั้นท่านรู้จักดีที่สุด ท่านจะยืนเฉย ดูนางถูกส่งไปตายเช่นนั้นหรือ นางเลือกเอง ท่านนี่จริงๆเลย เหรินยี่ไม่รู้ว่าควรพูดเช่นไรดี พอนึกถึงความปลอดภัยของมู่อิงซีก็ไม่กล้าชักช้า รีบวิ่งตามไป ที่จริงเหรินยี่ไม่จำเป็นต้องสนใจความเป็นความตายของมู่อิงซี แต่เขาทำไม่ได้ เขาเคยรับปากอี้สือว่าจะดูแลนางให้ดี ยิ่งไปกว่านั้นนางเป็นคนที่เขาพามายังแคว้นเชียงฉี หากเกิดเรื่องขึ้นกับนางที่นี่ เขาไม่มีวิธีไปอธิบายกับอี้สือแล้ว มู่อิงซีวิ่งตามเข้าไปในตรอกที่เงียบสงัดและทอดยาว เธอวิ่งไปจนสุดตรอก อีกฝั่งหนึ่งของหัวมุมตรอก เป็นบ้านและกระโจมของชาวบ้าน เธอวนตามหาอีกหนึ่งรอบ ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่เห็นเงาของกลุ่มคนนั้น เสี่ยวหาน เสี่ยวหาน ได้ยินหรือไม่ ถ้าได้ยินช่วยตอบพี่สาวด้วย เหรินยี่วิ่งตามมา เห็นนางตามคนไม่ทัน ชั่วขณะนั้นก็รู้สึกโล่งใจ หากพวกเขาและคนของหมู่บ้านบนเขาหยุนเย่เผชิญหน้ากัน ไม่แน่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น มู่อิงซี่ เป็นไปได้หรือไม่ ที่ท่านจะจำคนผิด คนที่ท่านรู้จัก เหตุใดจะมาปรากฏตัวที่แคว้นเชียงฉีเหรินยี่พยายามเปลี่ยนความคิดนาง มู่อิงซีย้อนกลับไปคิดถึงคำพูดของฉีเหออี่เมื่อครู่ เห็นได้ชัดว่าพวกเขารู้จักกับคนเหล่านั้น แค่รู้ว่าคนเหล่านั้นเป็นใคร หาพวกเขาเจอ เธอจะต้องหาเสี่ยวหานพบอย่างแน่นอน เหรินยี่ บอกข้ามา พวกเขาเป็นใคร ท่านหมายถึงใคร มีใครด้วยหรือเหรินยี่มองนางด้วยใบหน้าใสซื่อ ราวกับคนไม่รู้เรื่องราว ตั้งใจแกล้งทำไขสืออย่างที่สุด มู่อิงซีมองตาเขาไม่กระพริบ อย่ามาแกล้งทำไขสือกับข้า ปฏิกิริยาของท่านเมื่อครู่บอกข้าแล้ว ว่าพวกท่านต้องรู้จักคนเหล่านั้นแน่ ไม่รู้จัก มู่อิงซี ท่านจะต้องจำคนผิดแน่ ไปกันเถอะ มิใช่ว่าท่านอยากจะพบหมอผีหรือจะออกจากเมืองต้องเดินทางผ่านเส้นทางภูเขา หากชักช้าต่อไปฟ้าจะมืดแล้ว เหรินยี่หลบสายตานาง แล้วหมุนตัวเดินนำออกไปก่อน ข้าไม่ไปพบหมอผีแล้ว ข้าจะตามหาคน พวกท่านไม่ยอมพูด ข้าก็จะไปตามหาเอง ต่อให้ต้องพลิกหาทั่วทั้งเมือง ข้าก็ต้องตามหานางให้เจอ มู่อิงซีพูดด้วยท่าทางสงบนิ่งหันหลังให้เขาแล้วเดินต่อไปทั้งครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่ง จุดประสงค์หลักที่เธอมาแคว้นเชียงฉี ก็เพื่อตามหาเสี่ยวหานและท่านผู้เฒ่าหมี หมอผีเป็นแค่เงื่อนงำที่เหล่าหมัวมัวบอกไว้ ตอนนี้เธอพบเสี่ยวหานแล้ว ในเมื่อเสี่ยวหานไม่อยู่กับหมอผีนั่น เธอจะไปพบหมอผีหรือไม่ก็ไม่สำคัญแล้ว เหรินยี่ตกใจมากเมื่อหันหลังกลับไปมอง เห็นนางยิ่งเดินไกลออกไป จึงรีบร้อนเดินไปยับยั้งนางไว้ มู่อิงซี่ แต่ไหนแต่ไรท่านไม่ใช่คนทำอะไรบุ่มบาม เหตุใดวันนี้จึงใช้อารมณ์ตัดสินใจ หรือเมื่อครู่ท่านมองไม่ออกถึงเหตุการณ์ คนเหล่านั้นไม่ใช่คนที่ท่านจะสามารถไปยั่วยุได้ แม้แต่เสด็จพี่ยังต้องหลีกทางให้พวกเขา ท่านไม่คุ้นเคยกับพื้นที่ในแคว้นเชียงฉี ตั้งใจจะใช้แรงเพียงคนเดียว บินเข้าไปตายในกองไฟหรือ เป็นจริงที่ว่าพวกท่านรู้จักเขา กลับจวนก่อน เสียงของฉีเหออีดังขึ้นจากทางด้านหลังพวกเขา ยังคงเย็นชาไม่แสดงอารมณ์ใดทั้งสิ้น สายตาเขาจับจ้องอยู่แค่มู่อิงซี หมุนตัวแล้วเดินกลับไป ข้าจะตามหาคน ต่อให้เจ้าขุดดินที่นี่ลึกลงไปสามลี้ ก็ไม่สามารถหาตัวคนพบ พวกเขาหนีไปนานแล้ว มิใช่ว่าเจ้าอยากรู้ว่าพวกเขาเป็นใครหรือ ฝีเท้าของฉีเหออีชะงัก ใช้ความอดทนอย่างถึงที่สุดเอ่ยโน้มน้าว หากเปลี่ยนเป็นเมื่อก่อน โดยพื้นฐานแล้ว เขาไม่มีทางสนใจความเป็นความตายของผู้อื่น เขาเองก็ไม่รู้ว่า เพราะเหตุใดตนเองจึงยอมเสียอารมณ์เพื่อพูดโน้มน้าวนาง จึงเพียงบอกตนเองว่า เพราะนางคือคนที่สามารถรักษาอาการป่วยของมารดาได้ ก่อนที่อาการป่วยของมารดาจะหายดี นางยังตายไม่ได้ ใช่ พวกเขาไปตั้งนานแล้ว ไม่มีทางจะหยุดอยู่ที่นี่ เหรินยี่เอ่ยโน้มน้าวตาม เห็นนางยังคงลังเล รู้ว่านางร้อนใจ จึงสำทับประโยคปลอบใจอีกหนึ่งประโยค มู่อิงซี่ ความจริงท่านไม่จำเป็นต้องรีบร้อน แม้ท่านจะไม่ไปหานาง นางเองก็ไม่มีทางจะเป็นอะไรไปได้ หมายความว่าอย่างไร เธอหรี่ตามองไปทางเขาพลางถาม แม้จะไม่เข้าใจเหตุผล แต่จิตใต้สำนึกของเธอกลับเชื่อว่าเขาไม่มีทางโกหก หลังจากรู้ว่าจะไม่เกิดเรื่องขึ้นกับเสี่ยวหาน ใจเธอเองก็ค่อยๆสงบลง กลับกับข้าก่อน ที่นี่ไม่เหมาะจะพูดคุยกัน มู่อิงซีมองไปรอบๆ หลังแน่ใจว่าไม่มีคนที่เธอกำลังตามหา ก็สูดลมหายใจเข้าลึก กัดฟันแน่น แล้วเดินตามพวกเขาไป ผ่านความวุ่นวายนี้ พวกเขาจึงเปลี่ยนแผนการที่จะออกจากเมืองเพื่อไปหาหมอผี กลับไปยังจวนยี่หว่างเหรินโดยตรง ทั้งสองเก็บตัวอยู่ในห้องนอนหลักของเหรินยี่อีกครั้ง เหรินยี่ส่ายหน้าอย่างเศร้าใจ จวนข้าจะต้องถูกคนจับตามองแน่ ไม่เกินสองวัน ทั่วทั้งจวนยี่วางเหริน หากไม่ถูกเปลี่ยนเป็นไส้ศึกเกือบครึ่ง ก็อาจถูกปลุกระดมให้ก่อกบฏ ฮะ ต้องการเวลาสองวัน เจ้าแน่ใจขนาดนั้น ว่าในจวนเจ้าตอนนี้ส่วนมากยังคงเป็นคนของเจ้า ฉีเหออีหัวเราะเยาะหยัน รู้สึกขบขันความคิดที่ใส่ซื่อของเหรินยี่ งั้นเหตุใดท่านยังมาปรึกษาเรื่องราชการที่นี่ อย่างน้อยก็ปลอดภัยกว่าจวนองค์ชาย คนเหล่านั้นที่นำตัวเสี่ยวหานไปเป็นใคร มู่อิงซีขัดจังหวะบทสนทนาของพวกเขา รีบร้อนเอ่ยถาม ตอนนี้ใจเธอยังคงกังวลอยู่กับความปลอดภัยของเสี่ยวหาน ไม่มีอารมณ์ฟังบทสนทนาไร้สาระของพวกเขา เหรินยี่มองไปยังฉีเหอวี เห็นเขาพยักหน้าถึงค่อยรู้สึกโล่งอก เป็นคนของหมู่บ้านบนเขาหยุนเย่ หมู่บ้านบนเขาหยุนเย่อยู่ที่ใด มู่อิงซี่ ก่อนจะตอบคำถามนี้ของท่าน บอกข้ามาก่อน ท่านตามข้ามาที่แคว้นเชียงฉี มิใช่เพราะอยากจะมาหาอี้สือ แต่ต้องการตามหาเด็กคนหนึ่งเมื่อครู่ ท่านมีความสัมพันธ์อะไรกับนาง เหรินยี่จ้องนางเขม็ง ไม่อยากจะพลาดการเปลี่ยนแปลงสีหน้าแม้เพียงเล็กน้อยของนาง นางกำลังพูดโกหกหรือไม่ จะเป็นการตัดสินใจว่าจะบอกความจริงกับนางหรือเปล่า นี่เป็นเรื่องส่วนตัวของข้า มีความเกี่ยวข้องกับหมู่บ้านบนเขาหยุ่นแย่หรือ ข้าต้องการรู้เพียงมันอยู่ที่ไหน เกี่ยวแน่นอน พวกเรารู้สึกสงสัยในตัวท่าน เช่นเดียวกันกับที่ท่านเองก็ไม่ได้เชื่อใจพวกเราทั้งหมด แม้พวกเราไม่ได้พูดออกมาโดยตรง แต่สองวันนี้ท่านเองก็น่าจะสามารถคาดเดาได้จากภาษาท่าทางของพวกเรา แคว้นเชียงฉีกำลังเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย บางเรื่องแม้อยากพูด แต่ใช่ว่าจะสามารถพูดออกมาได้ ในเวลาที่พวกเรายังไม่มีความเชื่อใจให้ฝ่ายตรงข้าม มีบางอย่างที่พูดออกมาไม่ได้ หากพูดออกไป มีความเป็นไปได้สูงมาก ที่อาจต้องเจอกับภัยพิบัติ พวกเราจึงไม่สามารถเสี่ยงกับอันตรายนี้ได้ มู่อิงซีนิ่งเงียบอยู่พักใหญ่แล้วหัวเราะออกมา ท่านสงสัยว่าข้าสมรู้ร่วมคิดกับพวกเขา หากข้ารู้ว่าพวกเขาคือใคร ตอนนี้คงไม่ยืนถามพวกท่านอยู่ที่นี่ หากข้ามีความเกี่ยวข้องกับพวกเขา แม้ท่านจะสืบข่าวไม่ได้ ความอันตรายเมื่อครู่ก็มากพอที่จะนำภัยพิบัติมาให้พวกท่านได้ มุมปากเหรินยี่กระตุก คาดไม่ถึงว่านางจะพูดจายอกย้อนกับเขา ได้ ในเมื่อพวกท่านไม่วางใจ เช่นนั้นข้าจะพูดความจริงกับพวกท่าน เมื่อครู่เด็กคนนั้นที่ข้าเห็น ข้างกายนางควรมีท่านผู้เฒ่าอีกคนอยู่ด้วย พวกเขาเคยช่วยชีวิตข้า เป็นผู้มีพระคุณของข้า ถ้าไม่มีพวกเขา ข้าก็คงจะตายอยู่ตีนหน้าผาตั้งนานแล้ว ข้าไม่สนใจว่าพวกเขามีฐานะแท้จริงเป็นอะไร ขอแค่เกิดเรื่องขึ้นกับพวกเขา ต่อให้ต้องสละชีวิต ข้าก็ต้องช่วยพวกเขาให้ได้ ผู้มีพระคุณ เหรินยี่คุ้นคิดถึงคำพูดนี้ ยากจะเชื่อว่าเด็กสาวคนนั้นจะเคยช่วยชีวิตนาง ข้างกายนางจะมีท่านผู้เฒ่าที่ท่านตามหาหรือไม่ พวกเราไม่แน่ใจ แต่พวกเราสามารถมั่นใจได้ว่าไม่มีทางเกิดเรื่องขึ้นกับนาง เพราะนางคือหลานสาวของประมุขเย่ แห่งหมู่บ้านบนเขาหยุนเย่ ฐานะสูงส่ง ประมุขเย่จะยอมให้เกิดเรื่องกับนางได้อย่างไร ดังนั้นท่านสามารถละทิ้งความเห็นอกเห็นใจของท่านได้ เทียบกับนางแล้ว สถานการณ์ของท่านอันตรายยิ่งกว่ามากนัก
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ